สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้พามานั่งชิวๆริมน้ำอีกแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยมากันตอนเย็นๆหน่อยเนาะวันนี้นะฮะมาอยู่กันที่ร้านเพชรเจ้าพระยานะครับเจริญนคร 29/2 นะลึกลับนิดๆนะผมกล้าพูดเลยว่ามันแบบโคตรลับอะ
ถ้ามากลางคืนน่ะพีค
เออใช่คือแบบเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่ามาตอนกลางคืนมันเป็นยังไง ชื่อร้านเพชรเจ้าพระยาที่ไม่ใช่เพชรมายา
ทำไมยาอะไรชื่อละครเหรอ
<laughs> อย่าผวนนะ
พา พายาเม็ด พายาเม็ด
<laughs> เพชรมายา
เพชรยามาก็พายาเม็ดไง
ใช่ที่ไหนล่ะ
พายาเม็ด
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ
ยาเม็ดอะไร
ตอนนี้คือแบบลิกจำสุดๆเลย ขาออกไม่รู้จะยังไง
ถ้าเจอเพื่อนนัดมาร้านนี้แล้วบอกให้เดินเข้ามาคนเดียวไม่มา
เนี่ยมันระวังตกน้ำนะ นี่เพิ่งยังไม่ทุ่มเลยนะ <laughs> เฮ้ยไฟติดว่ะ นี่ไง เพชรเจ้าพระยาถึงแล้วฮะ คนเยอะนะเนี่ย อ๋อนี่ดูคนเยอะมากอะ ดู นี่นั่งนี่ดีกว่า โอ้เจ้าพระยาดู โอ้ริมเจ้าพระยาจริงๆอ่ะ อันนี้คือแบบว่าติดริมเจ้าพระยาเลยแล้วก็เป็นร้านที่ราคาไม่แรงนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าอาหารวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ นี่อาหารมาโคตรเร็วเลยอ่ะดูดิต้มยำน้ำข้นอ่ะใหญ่มากดูชามเบ้อเร่อเลย แล้วก็อันต่อไปนะนี่เป็น กะเพราหมูกรอบนะ น่ากินมากอ่ะแล้วก็ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นแบบโบราณนะเดี๋ยวจะมาลองเทสดูนะว่าแซ่บหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายวันนี้เป็น
อ่อนทอดกระเทียม
ไส้อ่อนทอดกระเทียม ไปกินกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับว่ากระเพราหมูกรอบ มันจะเป็นอย่างไร นี่ ซัดเข้าไปเลยฮะ กรอบมากอ่ะ แต่ว่าติดเค็มมาหน่อยนะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยนี่ ยำวุ้นเส้นแบบโบราณโบราณ นี่ดู รสชาติดีนะครับออกหวานนิดนึง ไส้อ่อนทอดกระเทียมนะครับ นี่เห็นไหม ฟังเสียงดูนะว่ากรอบหรือเปล่า กรอบนอกนุ่มในอ่ะ ไม่เหม็นด้วย อร่อย แต่ละจานนี่ให้เยอะนะ แล้วก็ขอลองสุดท้ายนะปิดด้วยนี่เลยต้มยำน้ำข้นชิมน้ำหน่อยฮะ เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มครบรสนะคือแบบเต็มที่มากเลยรสชาติน้ำต้มยำอ่ะมีทุกอย่างเลยนะหมูปลาปลาหมึกเห็ด นี่เดี๋ยวให้ดูปลา เนี่ยปลาเข้ามาแบบนี้เลย บรรยากาศดีนะที่นี่เป็นอีกหนึ่งร้านลับนะที่แบบแนะนำย่านเจริญนคร มาลองกันได้นะฮะที่นี่ เพชรเจ้าพระยาอ่านให้ถูกนะเพชรเจ้าพระยานะ ก็ถือว่า ได้วิวแบบนี้แล้วก็ราคาที่โอเคไม่แพงมากนะฮะ เปิดเพลงชิลๆมีบรรยากาศดีๆให้เราดูนะ ก็ นั่งคุยกันได้ เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูนะว่ามันจะกินหมดไหมหรือว่าต้องมีเอากลับบ้านด้วย
A few moments later.
เดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยเลยนะครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่บอกไปนะว่าจะมาดูกันว่ากินหมดหรือเปล่าสรุปนะฮะไม่หมดนะครับยังไงฝากเลยนะฮะสำหรับคนที่จะมาลองร้านนี้นะฮะสั่งแบบมีสตินะตอนหิวอย่าสั่งเยอะพอชั่นหนึ่งมันเยอะมากนะครับแล้วก็อาหารที่นี่เนี่ยรสชาติถือว่าครบรสนะรสจัด เผ็ดหวานมันเค็มมาครบเปรี้ยวโอเคครบเลยก็ยังไงนะฮะถ้าเกิดใครชอบชิลๆริมน้ำเจ้าพระยานะเชิญมาเลยนะฮะเจริญนคร 29/2 นะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการจอดรถนิดนึงนะอาจจะต้องลองดูว่าจอดรถตรงไหนได้บ้างก็มีแนะนำนะในวัดเสวตไปลองดูได้นะครับแล้วก็ การเดินเข้ามาในซอยเนี่ยอาจจะแอบหลอนนิดนึง ถือว่าเป็น challenge แล้วกันโอเคครับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณนะที่เข้ามาดูนะก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเราด้วยนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนเลยครับบ๊ายบาย